พวกเราภูมิใจสปปนส4เสริมสิ่งดี มุ่งมั่นสร้างสรรค์งาน สามัคคีมีน้ำใจบริการ ร่วมประสานสร้างทีมงานพัฒนา พวกเราภูมิใจสพปนส4เทคโนโลยีดิจิตัลเด่นสง่า มีผลงานเชิงประจักษ์ยกย่องศรัทธา สถานศึกษาสะอาดสวยงามและปลอดภัย งานได้ผล คนเป็นสุข ให้เร่งรุกการศึกษาพาสดใส นักเรียนดีสุขภาพเยี่ยมเปี่ยมวินัย ร่วมใส่ใจสิ่งแวดล้อมพร้อมวิชา
โรงเรียนวัดขรัวช่วย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 บ้านต้นเหรียง ตำบลสอเภา อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดขรัวช่วย จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน และความเป็นสากล ปลูกฝังคุณธรรม พร้อมส่งเสริมงานอาชีพ และการมีส่วนร่วมของชุมชน บริหารโดย นายณัฐกิจ ชื่นชนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดขรัวช่วย จำนวนครูและบุคลากรโรงเรียนวัดขรัวช่วย 22 คน จำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวม 300 คน โรงเรียนวัดขรัวช่วย ได้ดำเนินงานตาม 4 จุดเน้น NEW PNST 4 Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ดังนี้ จุดเน้นที่ 1 นักเรียนสุขภาพดี เป็นคนดีมีวินัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดขรัวช่วย พัฒนาให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี ด้วยโครงการส่งเสริมสุขภาวะทางกาย และลักษณะจิตสังคม พัฒนาสมรรถภาพทางกายของนักเรียน ด้วยกิจกรรมการออกกำลังกายในตอนเช้าก่อนเข้าเรียน โดยการบูรณาการการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกกับท่าการรำของมโนรา ทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ และมีการทดสอบสมรรถภาพทางกายและกีฬา กิจกรรมอาหารกลางวันปลอดภัย นักเรียนรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบทั้ง 5 หมู่ ตามสัดส่วนอาหารแต่ละช่วงวัย นักเรียนรับอาหารเสริมนม ครบทุกคน มีกิจกรรมเสียงตามสาย ส่งเสริมสุขภาพอนามัย และกิจกรรมเฝ้าระวังนักเรียนป้องกันสิ่งเสพติดให้โทษ โรงเรียนวัดขรัวช่วย พัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย ด้วยโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมพื้นฐาน 12 ประการ และโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้จัดกิจกรรมค่ายปฏิบัติการค่านิยมพื้นฐาน 12 ประการ คุณธรรม จริยธรรม มารยาทไทย และวินัยนักเรียน กิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการนักเรียน กิจกรรมประชาธิปไตย จัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมวันธรรมสวนะ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดในหลักสูตรแกนกลาง คือมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดี มีวินัยในตนเอง โรงเรียนวัดขรัวช่วย พัฒนาให้นักเรียนใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยโครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และโครงการส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี อาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน กิจกรรมการคัดแยกขยะ ปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมบริเวณโรงเรียน ทำให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ อนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนาสิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ 2 บุคลากรก้าวทันเทคโนโลยี มีผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ โรงเรียนวัดขรัวช่วย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา บุคลากรโรงเรียนวัดขรัวช่วย ได้รับการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาบุคลากรให้ก้าวทันเทคโนโลยี โดยการจัดหาเครื่องมือ อุปกรณ์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่บุคลากรในด้านเทคโนโลยี แลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างผลงานร่วมกัน พัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ บุคลากรได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีดิจิทัลในสังกัดและนอกสังกัด และการอบรมออนไลน์ จุดเน้นที่ 3 สถานศึกษาสะอาด สวยงาม และปลอดภัย โรงเรียนวัดขรัวช่วยได้จัดทำโครงการส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ สิ่งแวดล้อม บริเวณโรงเรียน และตกแต่งห้องเรียนให้สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดสวนหย่อมไม้ดอกไม้ประดับ ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ รั้ว สนามกีฬา ห้องน้ำ ห้องส้วม กิจกรรมคัดแยกขยะ เพื่อง่ายต่อการกำจัดและสามารถขายได้ กิจกรรมเขตพื้นที่บริการของแต่ละระดับชั้น ให้นักเรียนรับผิดชอบดูแลความสะอาด และเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและสถานศึกษา ได้จัดเวรยามรักษาการ เวรประจำวัน เพื่อดูแลเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน การเปิดปิดประตูตามเวลาที่กำหนด เปิดไฟส่องสว่างในตอนกลางคืน ส่งผลให้สถานศึกษามีความสะอาด สวยงาม และปลอดภัย บรรยากาศร่มรื่น จุดเน้นที่ 4 1 สถานศึกษา 1 Best Practice เพื่อสนองนโยบายของสำนักพัฒนานวัตกรรม การจัดการศึกษา ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนวัดขรัวช่วย จึงดำเนินจัดตั้งบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนวัดขรัวช่วย ดำเนินกิจกรรมภายใต้ชื่อ บริษัทสร้างการดีเบเกอรี่ขรัวช่วย โดยใช้กิจกรรมการทำขนมเบเกอรี่ ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติการประกอบอาชีพ คุณลักษณะและทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียน มีความรู้เท่าทัน การเปลี่ยนแปลง มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ควบคู่กับการพัฒนาครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา โดยให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน เกิดความโปร่งใส เสมอภาค และเป็นธรรม รวมทั้งการฝึกปฏิบัติให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน อันจะนำมาซึ่งการปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีความเข้าใจตรงกัน มีแนวทางร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษา และประกาศนโยบาย ดำเนินตามจุดเน้น และตัวชี้วัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 โรงเรียนมีรูปแบบการนิเทศภายในที่เข้มแข็ง เป็นการพัฒนาศักยภาพ และสมรรถนะของครู ให้เป็นครูที่ดี และประสบความสำเร็จในวิชาชีพ มีความสามารถจัดการเรียนรู้ และพัฒนาเป็นองค์กรแห่งคุณภาพ โรงเรียนมีประกาศนโยบายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ มีการดำเนินงานตามองค์ประกอบของกิจกรรมต่างๆ นักเรียนได้รับประทานอาหารถูกหลักอนามัย มีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพ และโครงการส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม อนุรักษ์ฟื้นฟู พัฒนาสิ่งแวดล้อม และการคัดแยกขยะ บุคลากรมีความสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนางาน บุคลากรได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีที่ใช้จัดการเรียนการสอน เช่น โปรแกรมการประชุมออนไลน์ Zoom Line Meet QR Code Google Form โปรแกรมสำเร็จรูป Word Excel PowerPoint และการใช้สื่อการสอนต่างๆ แอปพลิเคชัน YouTube โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ สิ่งแวดล้อมให้สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ รั้ว สนามกีฬา ห้องน้ำ ห้องส้วม กิจกรรมคัดแยกขยะ นักเรียนรับผิดชอบดูแลความสะอาดในเขตพื้นที่บริการของตนเอง โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมงานอาชีพ สอดคล้องกับ 1 สถานศึกษา 1 Best Practice นักเรียนสามารถผลิตและจำหน่ายขนมเบเกอรี่ เป็นการหารายได้ระหว่างเรียน และสอดคล้องกับกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โรงเรียนสุจริต ที่ส่งเสริมค่านิยมในการป้องกันและการต่อต้านการทุจริต ยึดในความซื่อสัตย์สุจริต จุดเน้น NEW PNST 4 Model สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4
พวกเราภูมิใจสปป นส 4 เสริมสิ่งดี มุ่งมั่นสร้างสรรค์งา
เป็นแนวทางให้โรงเรียนวัดขรัวช่วย
น
ได้ดำเนินงานและขับเคลื่อนการบริหารการจัดการศึกษา
สามัคคีมีน้ำใจ บริกา
ทำให้ประสบความสำเร็จและจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ
ร ร่วมประสานสร้างทีมงานพัฒนา พวกเราภูมิใจสพปนส4เทคโนโลยีดิจิตัลเด่นสง่า มีผลงานเชิงประจักษ์ยกย่องศรัทธา สถานศึกษาสะอาดสวยงามและปลอดภัย